Hari ni nak buat foto mai tengok satu batik di sebelah Taning.
Ha, gi kana tu.
Dia Taning kok jambu eh, jambu dah yaring dia.
Ha, ya yaring. Ha.
Yaring jambu dah panggil dia.
Ha, yaring, yaring.
Yaring.
Hmm.
Di sebelah yaring ni katanya
Sebagai satu soft power, katanya keindahan, kecantikan di segi hak kebudayaan soft power tempat teh naik pergi kepada soft power di dalam peringkat.
hmm
Oh, inter dia akak nah.
antarabangsa. Alah tu kata kat inter dan juga terkenal sebagai hak batik.
Mhm.
Ha, apa maaf sebut yaring batik. Ha, di atas corak
Yaring batik, yaring ya ta yaring.
yaring batik atas corak bunga raya.
Mhm.
Ha,
Hmm.
kita bersama ikuti di dalam lapor khas ini.
Ah, kita ikuti bersama dia akak.
นับเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี ที่คณะกรรมการคณะคู่สมรสคณะรัฐมนตรี นำโดยนางภักดิ์พิไลทวีสิน ภริยานายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยดอกเตอร์พวงเพชรชุนละเอียด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เดินทางเยี่ยมชมความสวยงามและอัตลักษณ์วัฒนธรรมที่โดดเด่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะการได้มาเยี่ยมชมกลุ่มยาริงบาติก เป้าหมายเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน ผลิตภัณฑ์ผ้าท้องถิ่นจังหวัดปัตตานี เผยแพร่ผลักดันผ้าบาติกให้เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้น
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มพลาสติกล้วนๆจริงๆนะคะ เพราะคุณมะที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยท่านก็มาฟื้นฟูบ้านร้าง ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยแล้วก็มารวบรวมนะคะกลุ่มผู้หญิง รอบๆเนี่ยนะคะให้มาร่วมกันทำผ้าบาติกนะคะเป็นบาติกโมเดลที่สวยงามมากคาดหวังนะคะว่าการที่เดินทางมาเยี่ยมปัตตานีในวันนี้เนี่ยจะช่วยสร้างความมั่นใจนะคะให้กับทั้งคนในท้องที่นะคะแล้วก็กับนักท่องเที่ยวที่จะมาเยี่ยมชมในอนาคตแล้วก็เชื่อว่าการที่เราได้มาดูหัตถการพื้นบ้านอย่างสวยงามเนี่ยเราก็จะมีโอกาสอุดหนุนนะคะแล้วก็เอาไปเผยแพร่ต่อให้กับเพื่อนฝูงเราในกรุงเทพนะคะหรือในจังหวัดอื่นๆที่คณะกรรมการคู่สมรสเนี่ยได้อาศัยอยู่รวมถึงเอาไปโชว์ในต่างประเทศค่อนข้างมั่นใจค่ะว่าเราจะสามารถนำเศรษฐกิจที่ดีมาสู่สามจังหวัดภาคใต้ได้ค่ะ
กลุ่มยาริงบาติก ตำบลหนองแรด อำเภอยะริง จังหวัดปัตตานี เป็นกลุ่มผ้าบาติกต้นแบบความเข้มแข็งของสตรีในพื้นที่ ที่เห็นคุณค่าของตัวเอง ร่วมกลุ่มกันสร้างงานสร้างอาชีพ ทำผ้าบาติกด้วยอัตลักษณ์ท้องถิ่นที่โดดเด่นเฉพาะตัว ด้วยลายผ้าสามมิติ ใช้ฝีมือในการวาดเขียนลวดลายต่างๆ สร้างสรรค์ผลงานด้วยจินตนาการ และเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมท้องถิ่น
สำหรับ ระเบียบรัฐนะคะเป็นคนที่หลงไหลผ้าไทยนะคะเป็นอะไรที่เรา ได้ใส่แต่ละชิ้นเนี่ยมันเป็นชิ้นเดียวในโลกซึ่งจะไม่มีซ้ำมาที่ที่นี่นะคะ ก็เห็นสิ่งที่เป็น ความต่อเนื่องของการสืบสานมรดกวัฒนธรรม เกี่ยวกับศิลปะของการทำผ้าบาติกนะคะซึ่ง มันเป็นอะไรที่บอกว่าไม่ต้องต่อรองแล้วนะกว่าจะได้มาแต่ละผืนเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะคะค่ะก็เป็นอะไรที่ภูมิใจ ในในสิ่งที่เป็นความงดงามของ Soft Power ของศิลปะที่เราใส่ลงไปในแต่ละภูมิภาคนะคะ
กว่า เจ็ด ปีในการดำเนินงาน สามารถสร้างรายได้แก่สมาชิกเป็นอย่างดี จากเดิมสมาชิกกลุ่มมีรายได้เพียงวันละไม่ถึงร้อย แต่ปัจจุบันมีรายได้ที่มากขึ้น สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทต่อวัน สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสตรีในชุมชน
สำหรับกลุ่มยาริงบาติกนะคะ เราก็เน้นในการชวนสตรีที่อยู่ในหมู่บ้านเราอะค่ะมาทำงานกับเราก็จะเน้นกลุ่มสตรีเลย เพราะว่าจากที่เห็นนะเนาะสตรีในหมู่บ้านเนี้ยก็ส่วนมากก็จะเป็นเพียงแค่แม่บ้านฉีกใบจาก ซึ่งรายได้น้อยเราก็อยากให้สตรีนะมีงานทำที่มากขึ้น สิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ได้ก็คือสตรีที่มาทำงานกับเราแล้วตอนนี้รายได้มากกว่าหัวหน้าครอบครัวของเขาอีก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจเพราะเราสามารถเป็นสตรีแต่เราก็สามารถทำได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ความมุ่งมั่นตั้งใจของกลุ่มยาริงบาติก การันตีความสามารถด้วยรางวัลมากมาย อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในโครงการบาติกโมเดล ผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกสู่ตลาดสากล
ลายผ้าของที่หลักๆคือตอนนี้คือขึ้นชื่อตอนนี้ก็คือชบาปัตตานีนะคะก็คือลายที่พวกเราได้ระดมสมองกันช่วยกันออกแบบกันไม่ใช่ว่าคนเดียวก็คือคนที่สร้างผ้าคนที่ทำผ้าในจังหวัดปัตตานีก็มาช่วยกันสร้างสรรค์พร้อมกับกับดีไซเนอร์ของพระองค์ท่านหญิงค่ะแล้วก็ยินดีมากวันนี้ท่านได้มาเยี่ยมชมในกลุ่มยาริงบาติกนะคะก็คือเราจะมีแรงบันดาลใจตรงจุดนี้เพราะว่าท่านมาชมถึงที่เราก็จะมีกำลังใจในการทำงานต่อไปค่ะให้พัฒนาชิ้นชิ้นงานให้ดีขึ้นสร้างสรรค์งานให้มากขึ้นค่ะตอนนี้ก็ออเดอร์ก็ไม่ทันแล้วตอนนี้ก็ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ชิ้นแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ยิ่งถ้าท่านมานี่ก็ยิ่งจะทวีคูณมากขึ้นค่ะ
ก็อยากรณรงค์ส่งเสริมให้คนมาเที่ยวที่สามจังหวัดภาคใต้มาซื้อผลิตภัณฑ์นะไม่ว่าจะเป็นกระจูดหรือจะเป็นผ้าบาติก
ตอนนี้ท่านภริยาคณะ
ค่ะ ก็ ช่วยกันนะคะช่วยกันส่งเสริมค่ะ
นายกรัฐมนตรีนะคะ
บาติกสามมิติของกลุ่มยาริงบาติก หนึ่งเดียวในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เกิดจากความตั้งใจของกลุ่มสตรีในท้องถิ่น ที่ต้องการสร้างมรดกทางวัฒนธรรมให้ทรงคุณค่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาเป็นเพียง Soft Power ระดับท้องถิ่นเท่านั้น การเดินทางมาของคณะกรรมการคณะคู่สมรสคณะรัฐมนตรี เพื่อสานต่อนโยบาย Soft Power ของรัฐบาล จึงเป็นการดึงศักยภาพของผ้าท้องถิ่น สู่การผลักดันเป็น Soft Power ระดับสากล มั่นใจได้ว่าความงามทางด้านวัฒนธรรมของกลุ่มยาริงบาติก จะก่อให้เกิดคุณค่าและมูลค่าในอนาคต
Lagu mana Bella?
Comel berlaku.
Hmm, apa ni toko dah.
Tapi kelihnya corak apa corak bunga raya tani, tani ni.
Bunga raya, bunga dok ceba dik akak nah.
Bunga raya. Hmm, hatu sangat apa
Hmm.
Comel sekali ni warna hijau tu.
Oh, tak sejuk weh, amo sejuk ni.
Ha, kan ni kan kan.
Sejuk pun nak batu dia buat apa buat we apa?
<laughs>
Un dah.
Hmm, so tubuh tu sesuai ni.
Un ni apa? <laughs>
<laughs> Tubuh sesuai tak tak sejuk.
Ah, tu dia adik kakak. Ha.
Ha, itulah satu berita baik selepas P M mari, ha, hubungan pada isteri Kabinet Menteri.
Dan juga ahli jawatan kuasa bagi pasangan hak uh, menteri-menteri
Hmm. Menteri
uh, yang telah dipimpin bawa oleh isteri hak P M kita turun mari di uh, di wilayah Patani akak di
P M. Hmm. Satu berita baiklah kerana boleh, boleh, boleh menambah, menambah jumlah.
dok de nak katanya dia mu khoda ni kau ramah kau tak ada.
Ah.
Apabila tak ada dia akak jadi menambahkan hasil pendapatan kepada kaum-kaum ibu.
Hmm. Hak pada kang ibu hak duduk rumah duduk saja sepah kerja kadang-kadang duduk hasil duduk saya saya daun daun rokok.
Hasil ni ha hasil lebih pada ketua rumah dah lah lah ni.
Saya aha, mek dan ni saya dan ni poh ya dijual daun rokok.
Cuba. Tapi sungguh ada akak nah. Hmm, nah, tu dia ada akak.
Hmm, itulah satu tahniah lah.